ตอนที่สิบสองคลายมนต์สะกด หลวงพ่อชะอมรับรู้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่ถูกแผ่ออกมา รังสีอำมหิตและแรงอาฆาตมากมายที่ถูกอัดแน่นอยู่ในตัวของอาจารย์ผู้หมกมุ่นอยู่กับโลกีเวทผู้นี้ ครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายอาคมทั้งหมดที่มีคงจะถูกปล่อยออกมาเพื่อผลาญอริราชศัตรูให้ดับดิ้นสิ้นลงท่านจึงนั่งบริกรรมคาถาเพื่อรับมือเช่นกัน ทางด้านพระรูปอื่นที่ทำพิธีสวดถอนคลายมนต์สะกดเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของไฟก็ใช้ทุกสรรพกำลังเพื่อรีดเร้นจิตให้ตึงนิ่งอยู่ในสมาธิ และแล้วความพยายามก็เป็นผล แสงปริศนาที่โยงใยเป็นขอบเขตกว้างขวางครอบคลุมบริเวณนั้นจนทำให้รู้สึกอึดอัดหม่นหมองถูกเปลวไฟที่แม้จะลุกโชติช่วงเผาไหม้ลามเลียแต่กลับไม่มีไอความร้อนมีเพียงความอบอุ่นเท่านั้นที่สัมผัสได้ มันคือเปลวไฟแห่งธรรมะและความเมตตาที่ไม่ว่าสิ่งชั่วร้ายเพียงใดก็ตามเมื่อได้สัมผัสจะแปรเปลี่ยนทิฏฐิความโกรธให้ลดลงได้ในทันที ไม่นะ ไม่ สะกดของกู อาจารย์ฟั่นตะเบงเสียงอย่างโกรธเกรี้ยวบัดนี้ไฟหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งมนต์ดำแล้ว ดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ของหญิงสาวซึ่งถูกจองจำให้ทุกข์ทรมานอย่างโดดเดี่ยว ความรักที่มากล้นถูกความโกรธแค้นเปลี่ยนให้เป็นความเกลียดชัง เธอยืนจังก้าอยู่หน้าพระสมพรและพระทวิน สีกาไฟ ตัดเสียซึ่งความโกรธเกลียดเถอะนะอย่าให้มันกัดกินจนไม่เหลือเชื้อเดิมของความดีเลย ไม่ ตอนนี้กูเป็นอิสระแล้ว กูจะฆ่าทุกคนที่มาขวางทางกู กูจะครองรักกับไม้กูรักไม้ สีกาไฟเอ๋ยความรักที่ว่าคืออะไรกันเล่า ความรักที่ว่าอยู่ที่ใดกันเล่า ความรักที่ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรกันเล่า ไม่ต้องมาสอน ตอนที่ไม้เจ็บปวดเจียนตายท่านไปอยู่ไหน ตอนที่ป้าละไมทรมานจนตอมใจตายท่านช่วยได้ไหม ตอนที่อีพลอยมันฆ่ากูพวกมึงไปอยู่ที่ไหน ฝ้ายตวาดอย่างเดือดดาลเธอพุ่งเข้าใส่พระทวินและพระสมพรอย่างประสงค์ร้าย ด้วยว่าการคลายมนต์สะกดเพื่อช่วยฝ้ายนั้นกินพลังงานอย่างมากท่านทั้งสองจึงไม่อาจป้องกันตนเองได้ในขณะนี้ หยุด เสียงตวาดที่ดังก้องกังวานจนแม้แต่พระสงฆ์ด้วยกันอย่างสะดุ้ง ฝ้ายชะงักทันทีหันหน้าไปมองต้นเสียงด้วยสายตาอาฆาต ตัดกรรมซะแค่คิดทำร้ายพระสงฆ์ก็เป็นบาปมหันต์จนไม่รู้จะต้องตกนรกกี่ขุมต่อกี่ขุมแล้วนี่ยังจะทำมันจริงๆอีกเหรอ มึงเป็นใคร ไม่ใช่คนที่นี่อย่ามาสอด อ้าวเจ๊พูดจากับพระกับเจ้าให้รู้จักคำว่าสัมมาคารวะมั่งสิ มึงกลัวอะไร เห็นไหมเนี่ยผ้าเหลืองนะผ้าเหลืองเดี๋ยวป้าจับยัดหม้อถ่วงน้ำซะนี่ พระนิ่มยืนโต้เถียงกับไฟอย่างดุเดือดแม้วาจาจะห้าวหาญเพียงใดแต่ภายใต้จีวรที่คลุมกายอยู่นั้นขาสองข้างสั่นพับพับจนแทบยืนไม่อยู่ อย่ามายุ่งเรื่องของกู เงียบ ฝ้ายที่ยืนกำมือแน่นส่งเสียงกรีดร้องอย่างเกรี้ยวกราดต้องหยุดปากอย่างกระทันหันเมื่อพระนิ่มตวาดกลับด้วยเสียงที่ดังและทรงพลังยิ่งกว่า เอะอะก็กรีดก็กรีดพูดจาให้รู้เรื่องไม่เป็นหรือไงเอาแต่กรีดร้องวิดไว้คนอื่นอธิบายจะฟังรู้เรื่องไหม สตินะรู้จักไหมสติ ตาย ไฟตวาดลั่นแล้วพุ่งเข้าใส่พระนิ่มทันที ความอาฆาตมาดร้ายที่แผ่พุ่งออกมาทำให้พระหนุ่มถึงกับหน้าถอดสี ท่านวิ่งหน้าตั้งจีวรกระพือพับพับตรงไปหาพระที่อยู่ใกล้ที่สุดอย่างสุดฝีเท้า ชิบหายแล้ว จานเพนช่วยด้วยจานเพน อิมังกายะพันธนัง อธิถามิ ร่างของไฟที่พุ่งตามพระนิ่มด้วยแรงอาฆาตถูกพัฒนาการอีกครั้งด้วยพระเวทที่พระหนองเปล่งออกมาเธอดิ้นรนกรีดร้องราวคนไร้สติ สีกาฟังก่อนนะใจเย็นๆตั้งสติหน่อย พวกเรามาช่วยเรามาปลดปล่อยให้สีกาพ้นทุกข์นะ พระหนองเดินเข้าไปหาในมือท่านกำฟั่นเชือกที่ถูกมัดเป็นปมไว้อย่างหนาแน่น พระหนุ่มรูปอื่นไม่เห็นว่าบัดนี้ไฟถูกพระหนองกำราบลงแล้วจึงค่อยๆเดินมารวมตัวกัน พวกเรารู้ว่าสีกาต้องเจอกับอะไรมาบ้าง รู้ว่าที่ผ่านมาต้องทรมานขนาดไหน แต่การที่จะทำแบบนี้โดยอ้างเอาความรักบังหน้ามันถูกแล้วเหรอ พระหนองพูดต่อด้วยเสียงอันนุ่มนวลเปี่ยมเมตตา ฝ้ายยังคงดิ้นรนขัดขืนต่อไปเรื่อยๆ เมื่อท่านเห็นว่าเธอคงไม่ยอมฟังแต่โดยดีจึงดึงปลายเชือกด้านหนึ่งให้รัดข้อนิ้วตนเองแน่นขึ้น ฝ้ายกรีดร้องทันทีด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ผมก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะ แต่สีกาไม่ยอมฟัง มันก็ไม่มีวิธีอื่น หยุดดิ้นรนแล้วฟังผมเถอะนะ ทำไม ทำไมทุกคนต้องมาขัดขวางความรักของเราด้วย ความรักของผีกับคนเน่าเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ พระเพ่นพูดขึ้นพลางก้าวไปยืนเบื้องหน้าไฟด้วยท่าทีสุขุม คนเราเมื่อถึงคราวตาย ไม่ว่าอะไรจะมาฉุดรั้งก็ไม่อาจต้านทานความเป็นไปข้อนั้นได้หรอก แม้ว่ายังอยากทำอะไรต่อมีอะไรมากมายก่ายกองแค่ไหน อยากบอกรักใครมากเพียงใด แต่เมื่อถึงเวลาแล้วความตายก็จะทำหน้าที่ของตัวมันเอง สิ่งที่ค้างคาอยู่ก็ต้องยอมตัดใจ เชื่อผมเถอะนะ เรื่องนี้ผมรู้ดี ฝ้ายมองหน้าพระเพนอย่างสงสัยในคำพูด พระทั้งสามรูปหันไปมองท่านเช่นกันด้วยสายตาที่ยากจะเข้าใจความรู้สึก มันก็ไม่ผิดหรอกที่สีกาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ครองรักกับโยมหมออีกครั้ง แต่ถ้ามันเป็นการบั่นทอนพลังชีวิตของคนที่โยมรักลงทีละน้อย เขาจะค่อยๆตายลงช้าๆอย่างทรมาน แบบนั้นสีกามีความสุขจริงเหรอ ฝ้ายก้มหน้ามองพื้นด้วยความสลดใจ เธอสะอื้นไห้น้อยๆแล้วเปลี่ยนเป็นร้องไห้โฮอย่างน่าเวทนา ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องครอบครอง เรารักเขาก็ควรปล่อยให้เขาดำเนินชีวิตไปตามเส้นทางที่เขาควรจะเป็น ฝ้ายมองเขาจากที่อันห่างไกลด้วยความเป็นห่วง ถ้าสวรรค์เมตตา วันหนึ่งวันใดเมื่อเขาเดินทางมาจนถึงจุดสุดท้ายของชีวิต สีกาและโยมหมอคงได้พบกันอีกครั้ง แต่หนูรักไม้ <laughs> หนูรักไม้มากนี่คะ ถ้ารักก็อย่าทำร้ายเขา ถ้ารักก็อย่าให้เขาต้องมาเห็นสีกาในสภาพเช่นนี้ ถ้ารักก็จงแสดงออกด้วยวิธีอื่น ไม่ใช่หักหานเอาเขามาครอบครองแบบนี้ มันไม่ควร แล้วหนูควรจะทำยังไงคะ <laughs> ปล่อยเสีย ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ให้เขาได้เผชิญชีวิตตามกรรมของเขา มันจะเป็นการปลดปล่อยตัวสีกาเองด้วยนะ หนูแค่อยากพบหน้าไม้อีกสักครั้ง ตอนนี้โยมหมอถูกจับตัวไป แต่ทางตำรวจกำลังเร่งตามหาและช่วยเขาออกมาอย่างเต็มที่ เรื่องของมนุษย์ก็ให้เป็นหน้าที่ของมนุษย์เถอะนะ สีกาเจ็บปวดมามากพอแล้ว ปล่อยวางเสียเถอะ ฝ้ายก้มหน้าสะอื้นไห้ไม่ตอบประการใด พระเพียรหันไปสบตากับพระหนองพยักหน้าเล็กน้อย พระเวทที่ผูกมัดฝ้ายไว้จึงถูกคลายออก ฝ้ายเป็นอิสระอีกครั้ง แต่เธอเพียงนั่งพับเพียบสะอื้นให้เท่านั้น มิได้อาละวาดแต่อย่างใด ผมขออาราธนาเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองทั้งหลายในโลกาพิภพนี้ จงบันดาลให้สีกาหลุดพ้นจากบ่วงกรรมหลุดพ้นจากคำสาปที่เกาะกินจิตใจให้ได้โดยเร็ววัน คุณงามความดีผลบุญที่ผมสั่งสมมา ขออุทิศให้แก่สีกานะ ฝ้ายพนมมือรับอย่างนอบน้อม ร่างกายของเธอค่อยๆกลายเป็นแสงเรืองๆแล้วหายไป พระนิ่มสังเกตว่าที่มือของพระเพนก็มีแสงเรืองๆเช่นกัน หลวงพี่ พระเพนหันไปยิ้มอย่างอ่อนโยนให้พระนิ่มและหันไปมองทางหลวงพ่อชะอุ่มหน้าเครียดเขม็ง ยังมีอีกเรื่องที่ต้องจัดการอยู่นะท่านนิ่มอย่าเพิ่งชะล่าใจไป พระนิ่มปาดน้ำตาที่คอหน่วยพลางพยักหน้าอย่างเข้าใจ พระหนุ่มสี่รูปรีบเข้าไปสมทบเพื่อช่วยเป็นแรงต้านอำนาจชั่วร้ายของหมอไสที่อยู่มากกว่าร้อยปี พื้นที่นี้เป็นโรงพยาบาลคนเจ็บคนตายมากมายนับพันนับหมื่น ดวงวิญญาณเหล่านั้นถูกกักขังไว้เป็นทาสเราต้องหาสิ่งที่ผนึกพวกเขาไว้ให้ได้ก่อนมิเช่นนั้นอาจารย์ฟั่นจะเรียกเอาดวงวิญญาณที่อาฆาตและโศกเศร้าทั้งหลายมาใช้งานอีก ถ้าเป็นแบบนั้นเราแย่แน่ พระสมพรพูด เรื่องนั้นคงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมส่งคนไปตามจุดที่หลวงน้าบอกไว้แต่แรกแล้วถ้ามันไม่ตาถั่วเกินป่านนี้ก็คงหาเจอจนครบแล้วหรอกครับพระหน่องบอกพลางพยุงพระทวินคืน ส่งคนไปหา ใครกันล่ะแล้วไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหน ยังไม่ทันได้ตอบประการใดเสียงตะโกนเล็กแหลมแจ่มใสก็แว่วมาจนทุกคนหันไปมองไม่เว้นแม้แต่อาจารย์ฟัน หลวงพี่ ผมเจอแล้วครับผมเอาออกหมดแล้วครับหลวงพี่ เด็กวัดเต้วิ่งยิ้มร่ามาทางพวกเขามันเป็นการวิ่งที่ค่อนข้างทุลักทุเลอย่างมาก เพราะย่ามใบโตที่จุของจนตุงนั้นคอยแต่จะสะบัดปัดไปซ้ายขวาตามจังหวะการสับฝีเท้า หลวงพี่ หลวงพี่นิ่ม เออ ด้วยความที่วิ่งอย่างสุดฝีเท้าเด็กวัดเต้ไม่ทันระวังสะดุดเอาเหลี่ยมหินจนล้มคว่ำหน้ากระแทกย่ามที่สะพายอยู่กระเด็นหลุดจากไหล่ของที่อยู่ด้านในกระจัดกระจายเกลื่อน เหล่าพระหนุ่มทั้งสี่ถึงกับเอาฝ่ามือตบหน้าผากส่ายหน้าพร้อมกันความไม่ระมัดระวังอันเป็นเอกลักษณ์ของเด็กน้อยทำให้เขาเจ็บตัวอีกจนได้ มึงเกือบจะเท่แล้วไอ้เต้เอ๋ย พระนิ่มบ่นเบาๆแต่ก็ดังพอที่จะทำให้ทุกคนที่ยืนข้างๆได้ยิน สะกดกู มึง ไอเด็กเปรต อาจารย์ฟั่นสบถด่าอย่างเหลืออด ไม่ว่าจะเป็นมนต์สะกดหรือคาถาอาคมที่เขากำกับเพื่อกักผีสางเอาไว้ใช้งานล้วนถูกทำลายด้วยน้ำมือของพระแปลกหน้ามีหนำซ้ำเด็กน้อยหน้าตาเหลือหราอายุไม่ถึงสิบขวบดี ยังเป็นคนหาของอาถรรพ์ที่เขาซ่อนเอาไว้เพื่อสร้างขอบเขตเจออย่างง่ายดายอีกบัดนี้โทสะของอาจารย์ฟันอยู่ในจุดที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ อาจารย์ฟั่นหยิบก้อนดินตรงหน้าขว้างไปทางเด็กวัดที่กำลังก้มหน้าก้มตาเก็บข้าวของที่เกลื่อนกลาดใส่ยาม อันก้อนดินนั้นกลับกลายเป็นพญาเสือโคร่งตัวเท่าวัวรุ่นๆ เปลวเพลิงสีแดงลุกโหมล้อมรอบกายของเสืออาคมตัวนั้นและดูน่ากลัวยิ่งนัก มันเพ่นผลจนทะยานใส่เด็กวัดพร้อมกับคำรามลั่นเสียงดังข่มขวัญ ไอ้เต้ระวัง พระหนุ่มสี่รูปตะโกนสุดเสียงบัดนี้ไม่มีใครจะสามารถดึงสติเพื่อช่วยเหลือเด็กวัดผู้น่าสงสารได้เลย เด็กวัดเต้เมื่อได้ยินเสียงคำรามลั่นของสัตว์อาคมก็สะดุ้งเงยหน้าขึ้นดูเมื่อเห็นว่าสิ่งใดที่กำลังพุ่งเข้าหาก็ตาเหลือกร้องลั่นด้วยความหวาดกลัว อีหยังวะ เปรียง เสืออาคมกระโจนใส่พลางอ้าปากหมายจะงับเข้าต้นคอเหยื่อแต่ก็มีอันต้องกระเด็นกระดอนออกไป เมื่อจุดโจมียันแปดทิศปรากฏขึ้นเป็นแสงเรืองๆขั้นกลางระหว่างมันกับเด็กวัด อานุภาพพุทธคุณที่รุนแรงยังผลให้ร่างของเสืออาคมแตกดับไปในทันที เด็กวัดเต้นั่งอ้าปากค้างอยู่ครูก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้เขาควักเอาตะกรุดที่ห้อยคออยู่ออกมาดู โหเจ๋งว่ะ ไอ้เต้มึงจะมัวนั่งชื่นชมของขลังหาพระแสงด้ามติ้วอะไรมานี่ พระนิ่มตะโกนสุดเสียงพลางกวักมือเรียกสุดกำลัง โถ่เว้ยมันอะไรกันนักหนาวะ อาจารย์ฟั่นตะเบงเสียงคำรามอย่างสุดกัน พอเถอะโยมไม่มีทางที่จะทำอะไรได้แล้ว ไม่มีอำนาจใดชนะความดีได้ดอกหนา หุบปาก อาจารย์ฟั่นหันมาตะโกนใส่หลวงพ่อชะอุ่มพลางตบฝ่ามือลงกับผืนธรณีตรงหน้า เอหิมามะ อะอิเออุ ทุสะนะโสนะโมพุทธายะ กูจะขอปลุกผีทั้งหลายโหงพรายผีหา ผีฟ้าผีหลวง ผีพวงผีโป่งขโมดดงขโมดไพร ผีไพ่ผีพล เอหิจิตตังปิยังมะมะ มามะมามา จากนั้นก็พ่นลมลงเบื้องหน้าอย่างแรง พันความเย็นเยือกก็บังเกิดขึ้น มีเสียงอื้ออึงราวคนนับร้อยนับพันร้องระงมโหยหวน เบื้องหลังอาจารย์ฟันปรากฏดวงวิญญาณมากมายเยือนออยู่แต่ละคนแผ่ความรู้สึกที่บ่งบอกถึงความโกรธแค้นโกรธเคืองอาฆาตจนรู้สึกได้ มา มาดูกันว่าพวกมึงจะแน่แค่ไหน อาจารย์ฟั่นกัดฟันพูดเสียงเฮียมพลางสยายยิ้ม เขาลุกขึ้นยืนจังกาแต่ทันทีที่ลุกขึ้นเขากลับมีอาการเซเล็กน้อย ใบหน้าที่เคยหนุ่มคมเข้มเริ่มมีรอยเลี้ยวแห่งความเช่าราปรากฏขึ้นจนเห็นเด่นชัด บัดนี้ร่างกายเขาเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆโยมเริ่มควบคุมอะไรไม่ได้แล้วหยุดเสียก่อนที่มันจะเป็นผลร้ายกับตัวโยมไปมากกว่านี้ <laughs> หุบปาก อาจารย์ฟั่นไม่สนคำพูดใดๆของหลวงพ่อชาอุ่ม เขาตวาดลั่นอย่างเดือดดาลเลือดสีดำสนิททะลักออกจากจมูกราวท่อรั่ว โอม อิอะอุอิเอหิจิตตังกายพันธัง จิตตังพันธะ ตังจิตหิเอ อิอุอาอิ เขาท่องคาถาเพื่อใช้งานดวงวิญญาณอาฆาตเหล่านั้นพลางเหลือกตามองหลวงพ่อชาอุ่ม ดวงตาที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดที่ผุดปนดวงตาที่แฝงไปด้วยความอาฆาต ดวงตาที่บ่งบอกว่าเวลานี้เขาต้องการเอาชีวิตบุคคลตรงหน้าให้จงได้